สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ MG ZS นะครับ ตัวนี้มาเปลี่ยนจอ Android 10 นิ้วนะครับ ปี 17 ถึง 19 นะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> เปลี่ยนจอได้นะฮะแล้วก็ใช้งานพวงมาลัยสมบูรณ์กล้องหลังเดิมได้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสเปค TS10 นะครับ 432 จอ qled นะครับ ใส่ซิม 4G ได้ Wi-Fi 5G นะครับ ตัวนี้ YouTube Google Map ได้สมบูรณ์นะครับ ใช้งานเบื้องต้นได้ดีนะ 8 core 2 CPU นะครับตัวนี้ เข้ากับระบบเดิมได้เลยนะครับ Google Map ได้นะฮะ Google Map ได้นะครับ สั่งเสียงสมบูรณ์นะฮะเมกะบางนา ต่อ Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็ใส่ซิมได้ด้วยนะรุ่นนี้ โอเคนะครับ MG ZS นะครับ มี Canbus นะครับ รุ่นนี้นะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม สวัสดีครับ